สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจบ้านนนท์นะครับ แล้วก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมก็ วันนี้นะครับ 18 นะครับ 18 กันยายนนะครับ 2563 นะครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับของหลายๆท่านนะวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็ วันนี้นะครับพบกับผมบ้านนนท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ มาอัปเดตหน้างานของเราอีกหนึ่งหน้างานนะครับ ผมเป็นนะครับเป็นหน้างานเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ เป็นบ้าน สั่งสร้างนะครับ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ผม อีกหนึ่งหลังนะครับ ก็หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว ขนาดนะครับ2ห้องนอนนะครับ ผม1ห้องน้ำ1ห้องครัวแล้วก็ โรงจอดรถนะครับ ผม สร้างบนเนื้อที่1ไร่นะครับ สร้างบนเนื้อที่1ไร่ของตัวพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านเองเนี่ยอยู่ประมาณ พื้นที่รวมแล้วอยู่ประมาณสัก80กว่า80ถึง90 ตารางเมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอยรวมนะของตัวบ้านนะครับ ผมก็ อยู่ด้านหลังเลยนะหลังนี้นะครับ ผมหลังนี้เลยนะครับก็วันนี้ มีโอกาสมาอัปเดตหน้างานนะครับ ก็พิกัดนะครับ พิกัดที่เราสร้างหลังนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านนานะครับ ผม อำเภอแกลงนะครับ ผม จังหวัดระยองนะครับ ตัวนี้นะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของเดอะมาโคนี่เรานะครับ ก็เดอะมาโคนี่เราเนี่ยนอกจากจะมีบริการนะครับ รับซื้อนะครับ แล้วก็ขายแล้วก็ฝากขายฝากนะครับ บ้านที่ดินคอนโดนะครับ ทั่วจังหวัดระยองแล้วก็ภาคตะวันออกแล้วก็ใกล้เคียงแล้วเนี่ย ของเราเองก็ยังมีอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับ ที่เป็นเรื่องของ การ ก่อสร้างนะครับ รับดำเนินการปลูกสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านให้กับสั่งสร้างให้กับลูกค้าตามความต้องการของลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้ามีเช่นนะครับ เช่นยกตัวอย่าง เช่นลูกค้าต้องการ ซื้อที่นะครับ1แปลงนะครับ หรือมีที่ของตัวเองอยู่แล้ว1แปลงนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะสร้างบ้านนะครับ ในรูปแบบของตัวเองนะครับ ในทรงที่ตัวเองต้องการ ในรูปแบบที่ตัวเองต้องการนะครับ ตอนนี้ก็คืออาจจะไม่ต้องการที่จะ เข้าไปยื่นไปซื้อตามโครงการที่สร้างเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วอันนั้นอาจจะยังไม่ถูกใจลูกค้าในเรื่องของรูปลักษณะบ้านความต้องการฟังก์ชันการใช้งานของบ้านแล้วก็ทำเลที่ตั้งนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ อันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะให้ลูกค้านะครับที่ต้องการนะครับ สร้างบ้านในสไตล์ของตัวเอง บนพื้นที่ของตัวเอง ในทำเลที่ตัวเองต้องการนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะ เลือก ออปชันนี้ได้นะครับ ก็ของเดอะมาโคนี่เรานะมีบริการสั่งสร้างนะเป็นบ้านสั่งสร้างตามแบบของลูกค้าตามความต้องการของลูกค้านะครับตามพื้นที่ตามทำเลที่ลูกค้าต้องการนะครับด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งบริการที่เรามีนะครับครบวงจรนะครับ ตั้งแต่เริ่มของการออกแบบนะครับ ผมการออกแบบตามความต้องการของลูกค้านะครับ การดำเนินการเรื่องของการก่อสร้าง การขออนุญาตก่อสร้าง การดำเนินการเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆ อันนี้พร้อมใช้งานนะครับดำเนินการให้ครบวงจรเลยนะครับ เรื่องตั้งแต่ เอกสารการยื่นกู้แบงค์นะครับ อันนี้เราก็ดำเนินการให้ลูกค้าด้วยนะครับ ให้คำปรึกษาต่างๆนะครับ รวบรวมเอกสารต่างๆให้นะครับ ตัวนี้นะฮะก็ ทำตั้งแต่ ขั้นตอนที่ แรกเริ่มนะครับ จนลูกค้าส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าได้เลย ตัวนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้า มีความต้องการลักษณะนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาสอบถามละเอียดขั้นตอนต่างๆนะครับ กับทางรวมโคนี่ของเราได้นะครับ ตัวนี้เรายินดีให้ คำปรึกษาแล้วก็บริการนะครับ ตัวนี้นะครับปรึกษาฟรีนะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับ บริการเป็นกันเองนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ สามารถที่จะ ทักแล้วก็ add ไลน์นะครับ เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์นะครับ 0960199692 หรือ 0895023270 นะครับ ทั้ง 2 เบอร์นะครับ save เป็น ID ไลน์ก็สามารถที่จะ ทักเข้ามานะครับ พูดคุยสอบถามปรึกษานะครับ ได้ว่าขั้นตอนต้องเตรียมอะไรบ้าง ต้องทำยังไงบ้าง อันนี้เราก็จะช่วยแนะนำให้ฟรีๆนะครับ ตัวนี้ปรึกษาออนไลน์นะครับ ก็ถ้าข้อมูลครบถ้วนนะครับ ข้อมูลถูกต้องเนี่ยเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ แล้วก็แจ้ง ข้อมูลกลับให้กับทางท่านลูกค้า ได้เบื้องต้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็นะครับ อันนี้เป็นบริการของเรานะครับ ก็ด้านหลังนะก็วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ มาอัปเดตหน้างานนะครับ ของบ้านสั่งสร้าง หนึ่งหลังที่จะสั่งสร้างให้คุณลูกค้านะครับบริเวณด้านหลังเรา เป็นบ้านเดี่ยวขนาด 2 ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว แล้วก็มีโรงจอดรถในบ้านนะครับ ตัวนี้นะครับ พิกัด อำเภอบ้านนานะครับ ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ตัวนี้บริเวณนี้ก็เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านสลับกล้องนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านชมบรรยากาศและก็ภายในบ้านกัน โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็น บ้านที่เราก่อสร้างลูกค้าเนี่ยด้วยพื้นที่ของลูกค้าเนี่ยอยู่ติดกับถนนเลยนะครับถนน นี่เลยฮะถนนเส้นบ้านนานะครับ ถนนเส้นบ้านนา เส้นนี้เลยนะครับ ติดถนนทั้งสองด้านเลยครับ สวยมากนะครับบ้าน นะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ก็พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ ทั้งหมดประมาณ1ไร่นะครับ พื้นที่ของลูกค้า นะครับ แล้วเราก็ เลือกที่จะสร้างบ้านในบริเวณตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้ นะครับ โอเค ก็บ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่สอยอยู่ประมาณ 85 ตารางเมตร โดยประมาณนะครับ 85 ตารางเมตรโดยประมาณครับ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงใหญ่นะ1โรงจอดรถและมีพื้นที่บริเวณหน้าบ้าน บริเวณจุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หน้าบ้านเนี่ย กว้างนะครับ อยู่ประมาณ 10 เมตรนะครับกว้าง 10 เมตรนะครับ ความลึกก็อยู่ประมาณ 9 เมตรนะครับ เมตร นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ประกอบด้วยนะครับ ตรงช่วงกลางเนี่ยจะเป็นบริเวณห้องโถงนะครับ ผมด้านขวาจะเป็นห้องนอน 2 ห้องนะครับ ส่วนด้านซ้าย นะครับจะประกอบด้วยเป็นโรงจอดรถนะครับ บริเวณนี้ นะฮะโรงจอดรถแล้วด้านไปด้านในจะเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็ด้านในสุดจะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมทีละส่วนนะครับ ก็หน้างานณปัจจุบันนะครับ ก็ อยู่ระหว่างขั้นตอนของการรอของงานฉาบนะครับ มันก็เพิ่งจะจับเสียมเสร็จ นะฮะจับเสี้ยมเสร็จก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของงานฉาบ นะครับผมแล้วก็เป็นงานฝ้าภายใน นะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาอัปเดต ชมหน้างานของเรากันนะครับตอนนี้นะครับ ก็งานโครงหลังคางานรากฐานนะครับงานก่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็มีการวางเรื่องระบบท่อไฟฟ้า นะครับระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ ก็อัปเดตให้ทุกท่านได้ชมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ผลงานนะครับของทีมงานนะครับ ช่างของเรานะครับมืออาชีพมากนะครับ มืออาชีพมากนะครับแล้วก็ ใส่ใจเรื่องของรายละเอียดงานนะครับให้กับลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างดีนะครับก็ ในระหว่างการทำงานเนี่ยก็เจอปัญหานะครับต้องบอกว่าต้องเจอปัญหาแน่นอนนะครับถ้าบอกว่าไม่เคยเจอปัญหาเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับ ของเราเองก็มีปัญหานะครับแต่ว่าทีมงานของเราเนี่ยพร้อมนะครับที่จะ นำปัญหาที่เจอและที่พบนะครับมาแก้ไขนะครับปรับปรุงให้ดีขึ้นนะแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำนะครับอันนี้เป็น หลักการทำงานของทีมงานของเราเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะ นะครับก็ผลงานนะครับงานฉาบดูระยะไกลๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ อันนี้ผมให้ดูบริเวณข้างบ้านนะครับจะสังเกตเห็นนะบริเวณข้างบ้านอันนี้เป็นห้องนอนทั้งสองห้องนะครับ สองห้องเลย ห้องนอนสองห้องบริเวณห้องนอนสองห้องตรงนี้เราดีไซน์ ตอนเขียนแบบนะฮะก็ดีไซน์ให้กับลูกค้านะครับ ให้ห้อง ดูโปร่งโล่งสบายนะครับก็คือหน้าต่างบริเวณเนี้ยขนาดนะครับขนาดหน้าต่างเราดีไซน์ให้เป็นขนาดใหญ่ นะครับประมาณ1.80 เมตรนะครับ1.80 มคูณ1.70 เมตรนะครับทั้งสองห้องเลยนะครับแล้วก็ตอนหนึ่งห้องเนี่ยจะมี2บาน นะครับจะมี2บานก็จะทำให้หนึ่งบ้านดูโปร่งโล่งสบายนะครับแล้วก็ เนื่องจากอยู่ในบริเวณพื้นที่นะฮะ พื้นที่ของลูกค้าเนี่ยธรรมชาติมากนะมีบ่อน้ำ มี ปลูกพืชผักได้นะครับมีปลูกต้นไม้รายล้อมตรงนี้นะฮะก็ บ้านลักษณะจะเหมาะมากก็คือสามารถที่จะเปิดนะครับเปิดกระจกข้างๆออกมาก็จะเห็นวิวเห็นบรรยากาศรอบบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับผมก็จากขณะนี้ก็เนี่ยฮะระหว่าง งานก่อนะครับงานเรื่องของโครงสร้างนะครับก็ดูมาตรฐานนะครับมีการเทเอ็นนะครับรับแรงเป็นช่วงๆเพื่อรับแรงนะครับช่วย นะครับต่างๆนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ก็ให้ชมงาน ทีละส่วนนะครับบริเวณนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าเป็นเสาบริเวณหน้าบ้านนะครับเราจะทำเฉลียงให้ลูกค้านะประมาณเมตรความกว้างอยู่ตรงนี้ประมาณ1.70 เมตรนะครับความกว้างตรงนี้นะครับ ความกว้างตรงนี้ประมาณ1.70 เมตรเซนนะครับตัวนี้ก็มาให้ลูกค้าใช้สอยบริเวณพื้นที่หน้าบ้านนั่งเล่นนั่งพักผ่อนได้นะเพราะว่า บริเวณนี้เนี่ยเราก็ดีไซน์ นะครับเนื่องจากพื้นที่ของลูกค้าเนี่ย มีบริเวณกว้างนะครับสามารถที่จะ เว้นพื้นที่หน้าบ้านได้เยอะนะครับเพื่ออนาคตเพื่อลูกค้าจะปรับปรุงต่อเติมหรือทำสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ตรงนี้บริเวณด้านหน้าบ้านเนี่ยเราดีไซน์ คุยกับลูกค้าไว้คือ ระยะตรงมานี้จากถนนนะครับจากถนนถึงหน้าบ้านประมาณ7เมตรนะครับ 7-8 เมตรเราเว้นระยะไว้ให้แล้วก็เข้ามาเป็นตัวบ้านนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็อนาคตอาจจะมีประโยชน์เรื่องของการต่อเติมนะครับพัฒนาเป็นร้าน ขายของเล็กๆหรือว่าไว้เป็นสวนหย่อมหน้าบ้านนั่งพักผ่อนตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ บริเวณนี้บริเวณหน้าบ้านนะครับบริเวณนี้หน้าบ้านนะครับก็อันนี้ให้ดูที่ต้นเสานะครับเป็นงานจับเสียม เดี๋ยวให้ดูเป็นงานจับเสียมเรื่องของงานจับเสียมนะครับก็เพื่อเตรียมขั้นตอนงานต่อไปคืองานฉาบนะครับตัวนี้ นะครับผม การจับเสียมนี่ก็สำคัญนะครับเพราะว่าเสียมเนี่ยคือมันจะเป็นเรื่องของเหลี่ยมมุมของงานฉาบเป็นระดับความหนาของงานฉาบเลยนะครับตัวนี้นะครับถ้าจับไม่ดีนะครับความสูงความหนาไม่เท่ากันไม่สม่ำเสมอเนี่ยงานฉาบที่ออกมา มีโอกาสที่จะ ไม่สวยนะครับไม่สม่ำเสมอตามไปด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็นี่ฮะ ก็ทีมงานของเรานะครับผลงานนะครับ ก็มีการดึงเอ็นนะครับดึงตั้งแนวนะครับตั้งแต่ด้าน บนเสานะครับยันด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับจับเสียมตามระดับตามแนวเลยฮะสังเกตนะครับเวลามองที่จะมีเส้นเขียวตรงนี้นะฮะ จะมีเส้นเขียวจุดนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ แนบสนิทเลยนะครับแนบสนิทเลย นะครับก็เสียมสวยนะครับคมมากแล้วก็แข็งแรงก็ นะครับงานฉาบที่จะออกมาก็จะสวยด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เป็นงานโครงสร้างนะครับอันนี้เป็นงานโครงสร้างนะครับ ก็อันนี้เราจะให้ ทุกท่านนะครับที่รับชมวิดีโอเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับขั้นตอนการทำงานแล้วก็ลักษณะงาน นะครับ ของเราของช่างของทีมงานเรานะครับที่ ทำงานให้กับลูกค้านะครับผมด้วยความใส่ใจนะครับเรื่องของรายละเอียดและก็ขั้นตอนคุณภาพต่างๆนะครับทุกๆขั้นตอนทุกๆรายละเอียดนะครับที่เราใส่ใจนะครับผมก็จะอัปเดต ให้กับ ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมนะครับ ทุกๆครั้งที่มีโอกาสนะครับก็อย่างนี้ครับต้นนี้ ก็จะเห็นนะครับงานจับเสียมจะเสาจะมี4มุมนะครับอย่างนี้จะเป็นหน้าเสาซึ่งหน้าเสาเนี่ยจะมีเหลี่ยมซ้ายกับเหลี่ยมขวานะครับผมตัวนี้นะฮะ เหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวานะครับตัวนี้นะฮะสังเกตนะครับ ทั้งสองข้างนะครับเนี่ยฮะ มีการดึงแนวเอ็นลงมาทั้งคู่นะครับตั้งแต่ ด้านบนเสานะครับตัวนี้ด้านบนเสาเลยตามยอดเสานะครับดึงลงมาแล้วเป็นแนวดิ่งลงมานะครับเป็นระยะ ให้สวยงามแล้วก็เท่ากันนะครับตัวนี้มาเพื่อเป็นเหลี่ยมของเสาในงานฉาบนะครับตัวนี้สองข้างนะครับแล้วก็ทำการจับเสียมเข้ามาจะเห็นว่าอันนี้ถ้าจากรูปเนี่ยที่ให้ทุกท่านเห็นเนี่ยจะเห็นว่า ระดับของตัวเสียมที่จับเนี่ย กับตัว N นะครับ เท่ากันเลยนะเท่ากันเลย เสมอมากนะครับตัวนี้สวยๆเลย โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมจุดอื่นต่อนะครับตัวนี้ก็ถัดจากเสาหน้าบ้านนะเข้ามาอาจจะเป็นประตูหน้าบ้านแล้วกัน นะครับประตูหน้าบ้านนะครับเนี่ยฮะ ก็ห้องโถงตรงนี้ความกว้างอยู่ประมาณ3.50 เมตรนะครับความกว้างของตัวห้องโถงหน้าบ้านนะครับ ความกว้างอยู่ประมาณ3.50 เมตรนะครับซึ่ง3.50 เมตรปุ๊บเนี่ย เราก็ทำเป็นโครงนะตัวนี้เราใส่เป็นประตูอลูมิเนียมนะครับเป็นกับประตูกระจกบานเลื่อนนะครับตัวนี้ให้นะครับซึ่ง ก่อนที่ทำประตูกระจกเนี่ยเราก็มีการเทเอ็น นะครับเทเอ็นที่จะเห็นเป็นปูนนะครับความหนาอยู่ประมาณสัก 15 เซนโดยประมาณนะครับความหนาของปูนนะครับที่เทนะครับเพื่อช่วยรับแรงนะครับช่วยรับแรงของตัวแนวปูนแนวก่อตัวนี้นะครับก็จะช่วยเสริมเรื่องความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับผม ตัวนี้ให้นะครับก็ห้องโถงกว้างๆเลยนะครับ3.50 เมตร ความลึกของห้องโถงอยู่ประมาณ7ถึงประมาณ7เมตรนะครับ7เมตร7เมตรคูณ3.50 เมตรตรงนี้เป็นห้องโถง ตัวนี้นะครับเป็นบ้านสั่งสร้างตามความต้องการของลูกค้านะครับตัวนี้นะครับผม บริเวณห้องโถงนะครับตอนนี้เองด้านในเองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ งานก่อรองานฉาบเหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับล่าสุดก็จับเสียมแล้วด้านนี้นะครับก็จะมีการผ่าเรื่องของการวาง ระบบไฟนะครับระบบไฟฟ้าภายในบ้านนะครับระบบไฟฟ้าภายในบ้านนะครับมีการผ่าท่อวางท่อฝังท่อนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็ได้มาตรฐานนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ได้มาตรฐานนะครับเนี่ยวาง สวิตช์ปลั๊กนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ มีการผ่านะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับแบบนี้เลย นะครับ ด้านมุมด้านในเดี๋ยวจะพาไปดูอันนั้นจะเป็นตู้เมนนะครับก็จะมีสายทุกสายของตัวบ้านเนี่ยไปรวมอยู่แล้วก็จะมีตู้เมนตัวใหญ่อยู่บริเวณจุดนั้นนะครับตัวนั้นเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับ เรื่องของการวางท่อแนวท่อ นะครับผมตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นโครงหลังคานะครับโครงหลังคาตัวนี้เราใช้เป็นอลูมิเนียม แผ่นเมทัลชีทนะครับแล้วก็หุ้มฉนวนกันความร้อนให้กับลูกค้านะครับเพื่อหนึ่งคือช่วยเรื่องของเสียงนะครับเสียง นะครับสองคือช่วยเรื่องของ ความร้อนที่จะลงมานะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยระบายความร้อนได้เยอะพอสมควรนะทำให้บ้านไม่ร้อนนะครับบ้านไม่ร้อนช่วยลดเรื่องของความร้อนของตัวบ้านได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำฝ้า อีกนะครับเดี๋ยวจะมีตีฝ้านะครับซึ่งความสูงของฝ้าเนี่ยที่เราดีไซน์ให้กับลูกค้าเนี่ยเพื่อเน้นให้หนึ่งบ้านดูสูงดูโปร่งนะครับโล่ง ช่วยเรื่องของระบายความร้อนแล้วเนี่ยก็จะให้บ้านดูสูงด้วยก็คือ เราจะใช้ความสูงที่ของฝ้าเนี่ยประมาณ3เมตรนะครับ ปกติจะใช้กันอยู่ประมาณ2.80 เมตร นะฮะโดยประมาณนะครับแต่ว่าของเราคือดีไซน์ให้ลูกค้านิดนึงเพิ่มระยะขึ้นเป็น3เมตรนะครับก็จะทำให้บ้านดูสูงขึ้นแล้วก็ ระบบระบาย อากาศด้านบนก็จะดีมากขึ้นช่วยถ่ายเทอากาศได้บ้านก็จะลดเรื่องของความร้อนลงได้พอสมควรนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่ง นะครับ จุดเด่นนะครับของตัวบ้านนะครับ ตัวนี้เหล็กโครงหลังคานะครับ เราใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดทั้งหลังนะครับ ตัวนี้ โครงสร้างหลังคานะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับแล้วก็เป็นเมทัลชีทใส่ฉนวนกันความร้อนให้อย่างดีนะครับ ตัวนี้ นะครับผมประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวพาไปชมบริเวณสัดส่วนของตัวห้องนอนนะครับ บริเวณนี้นะครับห้องนอน นะครับ ก็บริเวณของตัวห้องนอนก็ประมาณนี้นะครับหลังนี้2ห้องนอนนะครับ หลังนี้2ห้องนอน นะครับนะฮะก็งานก่อนะครับ งาน โครงสร้างเป็นงานเทเอ็นต่างๆนะครับ ตัวนี้ วงกบประตูนะครับ หลังนี้เราเลือกใช้เป็นวงกบเป็นประตู PVC นะครับ UPVC นะครับ ซึ่งก็จะ ทนน้ำแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้นานกว่าไม้อัดแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาก็สูงกว่าแน่นอนนะครับ อันนี้สิ่งที่เราเลือก ให้กับลูกค้าของเรานะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็ อันนี้เป็นห้องนอนห้องแรกห้องหน้าบ้านนะครับ ห้องนอนห้องแรกห้องหน้าบ้าน นะครับ ก็ให้ดูเรื่องของลักษณะงานก่อ นะครับ งานเทเอ็นนะครับ เพื่อความแข็งแรงของตัวห้องของตัวโครงสร้างนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นงานระบบไฟฟ้านะครับ การผ่าระบบ นะครับ วางท่อบล็อกไฟต่างๆไว้ให้กับลูกค้าอันนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดน่าจะเป็นจุดเรื่องของเสาอากาศทีวีนะครับ ตัวนี้ต่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ บริเวณนี้เองก็จะเป็นปลั๊กไฟสวิตช์ไฟให้1จุดบริเวณทางเข้านะครับ แล้วก็ มุมด้านนอกก็จะมีอีก1จุดเช่นเดียวกันนะครับ บริเวณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นปลั๊กอีก1จุดนะครับ ก็เรา วางระบบไฟฟ้าไว้ในห้องนึงนี้ห้องนอนเนี้ยถึง3จุดเลยทีเดียวนะ ก็สะดวกครบเลยนะฮะอุปกรณ์ไฟฟ้านะสามารถที่จะเลือกใช้ได้ทุกมุมเลย นะครับ บริเวณนี้ โครงสร้างก็ขนาดห้องก็อยู่ที่3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับ อันนี้เป็นดีไซน์ที่ลูกค้าต้องการ นะครับตัวนี้ ประมาณนี้ ครับ หน้างานของเรานะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ บ้านสั่งสร้างตามความต้องการของลูกค้านะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว ก็อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับ ห้องนอนห้องที่2ของตัวบ้านนะครับ ก็ลักษณะงานก็คล้ายๆกัน นะครับ ลักษณะงานคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ นี่ระบบงานไฟฟ้าหน้าต่างนะครับ อย่างที่แจ้งไปแล้วช่วงต้นนะครับ ก็เราดีไซน์เป็นบานใหญ่ให้นะครับ ขนาด1.80 เมตรคูณ1.70 เมตรนะครับ เป็นบานใหญ่ให้เลย ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ในห้องนอนทั้งสองห้องเนี่ยจะมี กระจกบานใหญ่สองฝั่งอย่างมุมนี้เองเนี่ยเปิดมาปุ๊บก็จะเห็น บรรยากาศด้านหลังบ้านนะครับเนี่ยชัดเจนมากเลยนะฮะชัดเจนมากเลย แล้วก็ธรรมชาติมากๆนะครับ ตัวนี้นะฮะนี่ครับมีบ่อน้ำนะครับมีบ่อน้ำอยู่หลังบ้านของลูกค้าด้วยสวยๆเลยนะครับผม อันนี้ ส่วนด้านนี้เองนะฮะด้านข้างบ้านตรงนี้ก็เนี่ยฮะเปิด กระจกออกมาก็จะเห็นนะฮะบรรยากาศแบบนี้เลยฮะสวยๆแบบนี้เลยเห็นหน้าบ้านข้างบ้านเห็นถนนรถวิ่งผ่านไปมานะครับแล้วก็ บรรยากาศในส่วนของตัวบ้านของลูกค้าด้วย นะครับ แบบนี้เลย สวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็ พาชมนะครับหน้างานนะครับอัปเดตนะครับบ้านสั่งสร้างให้ลูกค้านะครับอำเภอแกลงนะครับจังหวัดระยองนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1โรงจอดรถนะครับตัวนี้ก็พาชมภายนอกแล้วนะครับแล้วก็พาชมอัปเดตห้องโถงนะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ห้องนอน2ห้องนะครับให้ดูเรื่องของ ลักษณะของ หน้างานเรานะโครงสร้างการทำงานตั้งแต่พื้นฐานนะครับตั้งแต่รากฐานขึ้นมานะครับรากฐานต่างๆวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับลักษณะงานมาตรฐานในการทำงานนะครับผม ตัวนี้ก็พาทุกท่านมาชมพาอัปเดตนะครับผม นะก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมอีกส่วนหนึ่งคือ2ส่วนที่เหลือนะครับเป็นส่วน1ห้องครัวนะครับภายในบ้านกับอีก1ห้องนอนในบ้านนะครับตัวนี้1ห้องน้ำในบ้านขอโทษทีนะเป็น1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องน้ำนะจะพาทุกท่านไปชมนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ห้องนี้นะเอานี้เป็นห้องครัวนะขนาดห้องครัวก็อยู่ประมาณ3เมตรคูณ3เมตร50นะครับ3เมตรคูณ3เมตร50ด้านนอกก็วางระบบไฟฟ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ภายในห้องนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ3เมตรคูณ3เมตร10ก็ต่อเรื่องระบบน้ำทิ้งน้ำดี ไว้เรียบร้อยนะครับตรงนั้นนะครับก็เดี๋ยว จะ <coughs> บริเวณนี้เองก็เป็นกระจกนะครับกระจกด้านละ ระบายอากาศนะครับด้านข้างหลัง นะครับทำให้ลูกค้าบานใหญ่เลยนะครับขนาดประมาณ80เซนคูณเมตร20นะครับ80คูณเมตร20ใหญ่ๆกันไปเลย นะครับผมแล้วก็เรา เนี่ยฮะทำกระจก นะครับช่องนี้ไว้ให้1ช่องนะครับกระจกห้องครัวเนี่ยจะไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่า ถ้าใหญ่มากไปมันจะดูไม่สวยงามแล้วก็จะ ไม่เหมาะการใช้งานนะอันนี้เราใช้ กระจกขนาดประมาณเมตร20นะครับคูณเมตร30นะครับให้กับลูกค้านะครับให้อยู่หน้าบ้าน บริเวณนี้ก็อยู่ในห้องครัวนะครับทำอาหารเนี่ยก็จะสามารถเห็นบรรยากาศด้านหน้าบ้านได้นะครับโดยเราจอดรถด้านแล้วก็ด้านข้างบริเวณนี้ได้ด้วย นะครับผม สวยๆเลยนะครับบ้านอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากนะครับผม โอเคอันนี้บริเวณห้องครัวนะครับบริเวณห้องครัว นะครับก็ ห้องครัวนะครับจะมีจุดแตกต่างนะครับถ้าทุกท่านสังเกตเห็นนะครับก็เนี่ย ผนังนะครับผนัง นะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่ผมพาทุกท่านชมมาทั้งหมดเลยเนี่ยผนังห้องโถงห้องนอนฮะจะเป็น อิฐมวลเบาทั้งหมดเลยนะครับที่ทุกท่านเห็นนะก็พอมาห้องครัวปุ๊บเนี่ยจะเห็นความแตกต่างเรื่องของผนัง อีกหนึ่งจุดนะครับเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่เลือกใช้นะครับผมเนี่ยฮะ ฝั่งขวามือนะครับจะเป็นอิฐแดง เป็นอิฐแดงนะครับอิฐแดงทั้งหนึ่งแผงเลยแล้วก็ เราก็ฝั่งนี้เป็นอิฐมวลเบาเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้ความแตกต่างตัวนี้ก็คือ ตรงนี้เนื่องจากเราเลือกใช้อิฐแดงเพราะว่ามันเป็นฝั่งตรงข้ามนะฮะเราจะติดกับห้องน้ำนะครับพอติดกับห้องน้ำปุ๊บเนี่ยห้องน้ำจะมีลักษณะเรื่องของความชื้นค่อนข้างเยอะมาก นะครับผมตัวนี้ วัสดุที่เหมาะกับใช้กับห้องน้ำมากที่สุดก็คือเป็นอิฐแดงนะครับ ตัวนี้นะฮะเราเลยเลือกตัวนี้นะฮะ ดีไซน์เรื่องของวัสดุที่ใช้เนี่ยตรงนี้เป็นอิฐแดงนะเพื่อช่วยในเรื่องของความชื้นที่เกิดจากห้องน้ำตัวนี้นะครับ ช่วยเรื่องตรงนี้ความแข็งแรงด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมห้องน้ำกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค นะครับ ก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ก็เป็นเรื่องตอนนี้เป็นเรื่องของลักษณะงานก่ออิฐไว้นะครับรองานฉาบแล้วก็งานติดตั้งอุปกรณ์นะครับ มีงาน ทำระบบไฟฟ้าไว้บางส่วนแล้วนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ มีเดินระบบน้ำไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบงานก่อนะครับ เป็นก่อเราเลือกใช้อิฐแดงนะครับ เพื่อช่วยลดในเรื่องของความชื้นนะครับ ของห้องน้ำนะครับ เพราะห้องน้ำเนี่ยจะมีน้ำ อยู่ตลอดเวลานะครับเราก็ อิฐแดงเนี่ยจะช่วยดูดซับความชื้นได้ดีนะครับคงทนกับความชื้นได้ดีกว่าอิฐทุกชนิดเลยนะครับ เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเรานะครับ ประมาณนี้เลย ก็ห้องน้ำเราก็ใส่เป็นกระจกเป็นหน้าต่างระบายนะครับ บานใหญ่ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะครับหลังบ้าน ของลูกค้านะครับ สวยๆแบบนี้เลยธรรมชาติมากๆเลย นะครับ โอเค นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็ พาชมบ้านนะครับ สั่งสร้างตามความต้องการของลูกค้านะครับ ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบทุกมุมของตัวบ้านแล้วนะภายในและก็ภายนอกนะครับ ก็หลังนี้เป็นบ้านสั่งสร้างนะครับ ให้กับลูกค้านะครับขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 โรงจอดรถนะครับ พิกัดก็อยู่ที่อำเภอ ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ผมตัวนี้ นะครับก็ เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของเดอะมาโคนี่เรานะครับผมก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ ได้รับชมวิดีโอนี้แล้วก็ มีความต้องการนะครับในการ สั่งสร้างนะครับต้องการสร้างบ้านในพื้นที่ของตัวเอง ตามสไตล์ตามบ้านตามรูปแบบนะครับ ตามฟังก์ชันการใช้งานของ ความต้องการของลูกค้าเองเนี่ยสามารถที่จะปรึกษากับเราได้นะครับเดอะมาโคนี่ของเรานะครับ ที่เบอร์นะครับ 096 019 9692 แล้วก็ 0895023270 นะครับทั้ง2เบอร์เป็นเบอร์ ID Line นะครับ สามารถที่จะ add นะครับเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ หรือนะครับจะติดตามข้อมูลเราเพิ่มเติมนะครับ จากช่องทางเว็บไซต์ นะครับ www.themanconipropertythailand.com นะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับ มีเป็นเพจบ้านนนท์อสังหาริมทรัพย์ภาคตะวันออกนะครับ เพจ The Marconi บ้านมือสองนะครับ The Marconi Property Thailand นะครับ ก็ฝากติดตามฝากแชร์ข้อมูลดีๆนะครับ ให้กับลูกค้าให้กับผู้ที่สนใจก็ จะขอบคุณอย่างมากนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีลูกค้านะครับ ที่กำลังหาบ้านในโซนระยองหรือในโซนที่ต้องการนะครับ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับทางเดอะมาโคนี่ของเราได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ connection นะครับ กับทุกท่านนะครับ co-broker นะครับตัวนี้นะครับผมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอดเวลานะยินดีบริการนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตข้อมูลนะครับข่าวสารดีๆของเดอะมาโคนี่เรานะครับ ที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะให้ทุกท่านได้ชมโอกาสต่อๆไปในวันนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ